สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสื่อสารแบบกลุ่มย่อยนะครับ ดูความหมายนะครับกลุ่มย่อยก็หมายถึงว่านะครับบุคคลที่มีกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับถึงจะเรียกว่ากลุ่มย่อยนะฮะ มีการติดต่อสื่อสัมพันธ์กันนะพบหน้ากันสมาชิกรู้จัก ตัวซึ่งกันและกันนะครับเช่นทีมกีฬาสโมสร เพื่อนร่วมชั้นเรียนกลุ่มทำงานเป็นต้นนะครับสมาชิกทุกคนมีความใกล้ชิดกันนะครับเช่นคนทำงานในแผนกเดียวกัน มีความสัมพันธ์กันเช่น คนสามคนยืนรอรถเมล์ อยู่ด้วยกันไม่เรียกว่าเป็นกลุ่มย่อยนะครับ แต่ ถ้าต่างฝ่ายต่างปรับทุกข์ กันถึงเรื่องรถเมล์นะครับมาช้าเราเรียกว่าเป็นกลุ่มย่อยทันทีนะครับ สมาชิกต้อง อ่า ต้องจำลักษณะรูปร่างหน้าตากันได้อยู่อย่างถูกต้องนะครับเช่นคนยืนรอรถเมล์ต่างพูด จนรู้จักกันนะครับนัดเจอกันอาทิตย์หน้า เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันนะครับนี่คือความหมายนะต่อมาลักษณะนะครับ ของการ ติดต่อสื่อสารระหว่างกลุ่มนะครับย่อยนั่นเองนะครับมีการติดต่อสัมพันธ์กันนะครับพูดคุยติดต่อสื่อสารกันมีความเป็นตัวเองมีเอกลักษณ์นะครับเป็นของตัวเองหรือ มีแนวปฏิบัติของกลุ่มมีพฤติกรรมค่านิยมหรือมาตรฐานของกลุ่มยึดเป็นแนวทางปฏิบัติเช่นการแต่งตัวนะครับ มีพฤติกรรมเผชิญหน้ากับกลุ่มอื่นนะครับมีการแบ่งแยกหน้าที่กันนะครับมีเป้าหมายร่วมกัน ได้ผลงานมากกว่าที่ต่างคนต่างทำเป็นต้นนะครับประเภทนะครับ กลุ่มแก้ไขปัญหาเน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมจึงต้องใช้เทคนิคทางด้านการติดต่อสื่อสารระหว่างสมาชิกและความรู้ในการแก้ไขปัญหานะครับ สองครับกลุ่มระดมความคิดใช้เทคนิคระดมสมองว่า brainstorming นะฮะ ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าความคิดของใครถูกหรือผิด เป็นการสร้างความสัมความคิดที่หลากหลายไม่จำกัดนะครับรวบรวมเอาความคิดมา ผสมประสานกันนะครับทุกคนมีอิสระเต็มที่ที่จะคิดนะครับ สามครับกลุ่มทำบำบัดรักษานะครับใช้บำบัดรักษาสุขภาพจิตจิตแพทย์จะจะค้นหาข้อมูลจากคนไข้เพื่อเริ่มต้นการ ในการรักษานะครับ ให้ในกลุ่มเป็นผู้บำบัดรักษาเองโดยให้ระบายปัญหาหรือความขัดแย้งออกมาก่อให้เกิดความไว้วางใจ มากกว่านะครับ สี่ครับกลุ่มให้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับห้ากลุ่มทางสังคม เพื่อความสุขสนุกสนานแก้เหงานะครับหกครับกลุ่มสัมพันธ์ทำให้กลุ่มได้เรียนรู้และเข้าใจวิธี แก้ไขปัญหายอมรับพัฒนาตนและรับรู้ตนเองกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวทางให้เกิดความร่วมมือที่ดีต่อการพัฒนาองค์การนะครับนี่ประเภทของกลุ่มย่อยนะครับ โครงสร้างของกลุ่มย่อยครับ ลักษณะส่วนตัวเรียกว่า individual นะครับ characteristic นะครับ หมายถึงพฤติกรรมและบุคลิกภาพ ความเชื่อทัศนคติความสามารถอายุ เพศของสมาชิกแต่ละคนแตกต่างกันครับสองลักษณะกลุ่มครับ group characteristic นะครับก็คือขึ้นอยู่กับจำนวนนะครับชนิดของกลุ่มนะครับและความถี่ในการสื่อสารระหว่างสมาชิกด้วยกันนะครับสามครับปัจจัยภายนอกนะครับ external นะครับ factor นะครับหมายถึงกฎเกณฑ์นะครับระเบียบข้อบังคับนะครับการมีอิสระและสภาพสิ่งแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินงานของกลุ่มนะครับนี่คือโครงสร้างกลุ่มย่อยนะต่อมาครับปัจจัยส่วนบุคคลในการชักนำกลุ่มย่อยนะครับ การชักนำหมายถึงความพยายามที่จะมีอิทธิพลเหนือบุคคลอื่น เพื่อจะเปลี่ยนแปลงนะครับพฤติกรรมของบุคคลอื่น หรือของกลุ่มโดยผ่านกระบวนการสื่อสาร ด้วยคำพูดและไม่ใช่คำพูดนะครับ ปัจจัยด้านบุคลิกภาพครับ personality นะครับก็คือเขาบอกว่า แบบที่หนึ่งครับบุคคลที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็หลอกลวงนะฮะใช้มารยาฉวยโอกาสและการหลอกลวงในการสื่อสาร บุคคลที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมมาก เรียกว่า High Mask นะครับเป็นคนที่ไม่มีความจริงใจ ไม่มีความรับผิดชอบต่อศีลธรรม ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองผิด ไม่มีคำนึงถึงความรู้สึกคนอื่น ชอบชักนำบุคคลอื่น ปฏิบัติต่อบุคคลอื่นเหมือนสิ่งของเท่านั้น คนประเภทนี้มุ่งในความสำเร็จในการทำงานอย่างเดียวนะครับ ที่งานเดียวนะครับ ต่อมาครับ low mask นะครับ มีลักษณะเป็นผู้ตาม ถูกชักจูงได้ง่าย อารมณ์อ่อนไหว ชอบเอาอารมณ์ไปปะปนกับงานนะครับ แบบที่สองครับ บุคคลที่ทำตัวขัดกับสังคมนะครับ ไม่สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับกฎเกณฑ์ค่านิยมของสังคมได้ ชอบแยกตัวออกจากสังคม เฉื่อยชา วิตกกังวลตลอด แนวโน้มจะทำร้ายในแง่ของกลุ่ม คนประเภทนี้ไม่ชอบให้ใครมาชักนำ ไม่ไว้ใจใคร ไม่ต้องการจะติดต่อกับใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้าผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือแม้แต่พ่อแม่ตนเอง ไม่มีความรู้สึกต่อบุคคลอื่น สนใจแต่งานของตนเอง มักจะแยกตัวโดดเดี่ยวออกมาจากกลุ่มนะครับ สามครับ บุคคลประเภทดันทุรัง มีลักษณะจิตใจคับแคบ ไม่มีความยืดหยุ่น มีความอดทน ไม่มีความอดทน ชอบวางอำนาจ เกิดจากความรู้สึกที่วิตกกังวล ขาดความมั่นใจในการชักนำ ใช้ความรู้สึกความเชื่อความต้องการของเขา เช่น เขามีความคิดเห็นว่าผู้ชายเท่านั้นที่จะเป็นหัวหน้าที่ดีได้ เขาจะไม่มีวันทำงานให้กับหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ แบบที่สี่นะครับพวกที่มีความวิตกกังวลเป็นนิจ เป็นคนหัวเสียวิตกกังวลและไม่มีความพอใจอยู่ตลอดเวลา เกรงกลัวที่จะติดต่อพูดคุยกับคนอื่น จึง สงบปากสงบคำไม่ยอมเปิดเผยหรือประเภทตรงข้ามที่ชอบแสดงโอ้อวดพูดมากเกินไป บุคคลประเภทนี้ไม่สามารถจะชักนำใครได้แต่จะถูกบุคคลอื่นชักนำหรือถูกจูงไปในทางที่ถูกหรือผิด ได้ง่าย แบบที่ห้าครับระดับของการเก็บตัวและเปิดเผยตัวเองนะครับคนที่ชอบเก็บตัวนะครับจะเป็นคนที่อายเป็นฝ่ายที่ถูกชักนำได้ง่ายเป็นคนเปิดเผยตัวเองจะชอบแสดงออกชอบสังคมเปิดเผยพูดเก่งมีลักษณะเป็นผู้นำแบบที่หกครับพวกที่นับถือตนเอง เป็นคนที่ถือตัวเองสำคัญกว่าใครๆนะครับจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ยึด เอาตัวเองเป็นใหญ่สำหรับบุคคลที่มีลักษณะตามตรงกันข้ามจะเป็นบุคคลที่ถูกชักนำได้ง่ายเช่นนักศึกษาที่เรียนไม่เก่งจะถูก ชักจูงให้ยอมรับความคิดของ ที่เรียกที่เรียนเก่งกว่านะครับ บุคคลที่ประสบปัญหาชีวิตความยากจนความล้มเหลวไม่ได้รับความยอมรับจากเพื่อนร่วมงานมักจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองน้อยนะครับ เป็นปัจจัยที่ใช้ชักจูงบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถ ดึงและดูดใจคนอื่น อยากให้ติดต่อด้วยนะครับปัจจัยด้านสังคมเป็นคนที่น่าสนใจน่าคบเป็นเพื่อน กันได้นะครับปัจจัยทางกายครับรูปร่างการแต่งตัวดีนะครับปัจจัยทางด้านงาน ถ้าทำงาน ด้วยจะรู้สึกสบายใจไม่อึดอัดนี่ปัจจัยได้ความดึงดูดนะ ต่อไปปัจจัยปัจจัยด้านคล้ายกันนะครับก็คือคนที่มีอะไรคล้ายกันเช่น ทางด้านอายุเพศรูปร่างนะครับความเชื่อทัศนคติ สถานะทางสังคมการเรียนประสบการณ์มักจะมีผลทำให้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันเพราะต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันไม่มีอะไรที่ต้องขัดแย้งกันการชักจูง จึงนำ ไปใช้ได้ผลในการพูดในที่ชุมชนครับ ปัจจัยด้าน ความรู้สึกนะ เกิดจากความสามารถของคนเช่นมีความเชี่ยวชาญฉลาดทันสมัยมีเหตุผล และมีการศึกษาสูง เกิดจากคุณสมบัติส่วนตัวเช่นความซื่อสัตย์มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีใจกรุณามีความเป็นคนดีมีความรับผิดชอบมีศีลธรรม เกิดจากสังคมที่ดีเช่นเป็นคนร่าเริงนะครับมองตนในแง่ดี น่าคบใจกว้างเกิดจากความสำรวมเช่นสงบเสงี่ยมใจเย็นสุขุม ยังคิดเป็นคนเปิดเผยเช่นกล้าแสดงออก พูดจาตรงไปตรงมามีความกระตือรือร้นนะครับ ให้ความร่วมมือเช่นการประสานงานไม่เอาเปรียบเสมอต้นเสมอปลายเป็นคนไว้ใจได้บุคคลที่มีความน่าเชื่อถือเหล่านี้มีโอกาสจะถูกชักนำ บุคคลอื่นได้มากกว่าวิธีอื่นครับ ปัจจัยด้านทัศนคติความเชื่อนะครับก็บอกว่าทัศนคติเรียกว่า attitude นะฮะก็คือสามารถสร้าง นะให้มีมีใจนะครับเอ็นเอียงไปทางด้านบวกหรือด้านลบ ต่อสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบคนใดคนหนึ่งนะครับ ความเชื่อครับ belief นะครับก็คือสาม ความหมายถึงนะครับความรู้สึกที่คนมีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ว่าถูกหรือผิดจริงหรือไม่จริงค่านิยม value นะครับก็คือแนวคิด ที่เห็นว่าสิ่งใดดีหรือเลวนะครับบุคคลที่มีทัศนคติ ความเชื่อและความนิยมที่คล้ายคลึงกันย่อมชักนำ บุคคลอื่นได้ง่ายกว่าบุคคลที่มีความแตกต่างนะครับ ปัจจัยด้าน ข่าวสารในการชักนำข้อมูลกลุ่มย่อยนะครับ การที่จะชักนำให้คนเชื่อในเนื้อหาของข่าวสารนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการของการสร้างข่าวสารดังนี้ครับ หนึ่ง การชักชวนให้น่าสนใจอ้างถึงนโยบายข้อเท็จจริงความสำคัญ ความดีความถูกต้องเพื่อให้บุคคลอื่นยอมรับว่าเป็นเรื่องสำคัญมีความเป็นจริงที่น่าจะเป็นและเป็นนโยบายที่ต้องปฏิบัติตาม ปัจจัยด้านข่าวสารการชักนำของกลุ่มย่อยนะครับโดยระบุข้อเท็จจริงเช่น ในปีหน้าราคาน้ำมันจะสูงขึ้น โดยการ ได้รับ นะครับคำจำกัดความเช่นปีหน้าราคาน้ำมันจะเพิ่มขึ้นอีกลิตรละสิบบาท โดยการประเมินเช่นการขึ้นราคาน้ำมันก่อนขึ้นก็ ให้เกิดสินค้าราคาแพง โดยสนับสนุนเช่นราคาน้ำมันแพง ขึ้นจะหันไปใช้ก๊าซ แอล พี จี เป็นต้นนะครับ ต่อมาครับ ความหมายต่อนะครับการจูงใจเช่นนะครับการชักชวนให้น่าสนใจชีวิตในเมืองทำให้คนสะดวกสบาย ความมีเหตุผลเราต้องการมีชีวิตที่สะดวกสบายข้อมูลครับคนที่อาศัยในเมืองมีชีวิตสะดวกสบายทั้งนั้นโดยอำนาจหน้าที่แต่ละบุคคลที่พูดเรื่องกฎหมายภาษีก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากร โดยหลักฐานเช่นการไม่เอาใจใส่ในการเรียนให้ สอบทำให้สอบตกนะครับ หากอากาศร้อนอ้าวเป็นสัญลักษณ์ฝนจะตกครับ ด้านข้อมูลนะครับ ข้อมูล ที่ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง คนเชื่อหรือข้อมูลที่เป็นจริงข้อมูลที่ผู้ฟังเชื่อบางส่วนขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือของผู้พูดหลักฐานพยานหลักฐานและการใช้อ้างอิงนะครับ ให้เห็นตาม โครงสร้างข่าวสารนะครับในการชักชวนนะครับชักนำนั่นเอง แหล่งข้อมูลข่าวสารและหลักฐานจะต้องมีความน่าเชื่อถือการอภิปรายสนับสนุนเช่นการออกกำลังกายวันละสามสิบนาทีจะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงการเปิดเผย ความตั้งใจเช่นผู้บริหารก่อนที่จะส่งงานนะครับควรบอกถึงความต้องการของตนเองว่าต้องการให้งานเสร็จ อย่างไรนะครับ ปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหานะครับควรบอกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนแล้วจึงเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานั้นการสร้างความเชื่อถือในข่าวสารควรพูดถึงเรื่องที่คนเชื่อหรือ เห็นด้วยก่อนแล้วถึงจะพูดถึงเรื่องที่คนไม่เห็นด้วยทีหลังการสรุปควรสรุปอย่างชัดเจน โดยที่ผู้ฟัง ไม่ต้องเก็บไปคิด กับสรุปแบบให้ข้อคิดว่าควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ผู้ฟังได้ไปคิดหรือนำไปตัดสินใจเองนะครับ จบการนำเสนอครับสวัสดี